ขั้นแรกนะ อยากจะให้เกิดสติที่แท้จริงเนี่ย ทำกรรมฐานอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งก่อน เราจะมาฝึกรู้สึกตัวก่อน ก่อนที่เราจะเห็นความเป็นจริงของกายของใจได้อันแรกเลยเราต้องเห็นกายเห็นใจซะก่อน ถ้าเราลืมกายลืมใจเราก็ไม่สามารถเห็นความเป็นจริงของกายของใจได้ งั้นเราต้องรู้สึกกายรู้สึกใจให้ได้ซะก่อนการรู้สึกตัวคือรู้สึกกายรู้สึกใจจึงเป็นจุดตั้งต้นของการปฏิบัติ การเจริญวิปัสสนา เป็นจุดตั้งต้นเลย จิตของเราจะหลงตลอดเวลาเดี๋ยวหลงไปดูหลงไปฟังหลงไปคิด หลงไปดมกลิ่นหลงไปริมรสหลงไปรู้สัมผัสทางกาย เช่นนั่งนั่งอยู่แล้วคันเราก็เกาใช่ไหมขณะที่เราเกานะสบายใจแล้วเราไม่รู้เลยว่าร่างกายกำลังเกาอยู่ใจกำลังสบายเราเกาอัตโนมัติ ในขณะนั้นลืมกายลืมใจทำอะไรเราก็ลืมกายลืมใจตลอดเวลาเรียกว่าขาดสติ นะสติที่หลวงพ่อพูดหมายถึงสติปัฏฐานเป็นสติที่รู้กายรู้ใจถ้าเมื่อไหร่ลืมกายลืมใจเมื่อนั้นเรียกว่าขาดสติ เราลองมาวัดใจของเราเองดูว่าเราลืมกายลืมใจบ่อยแค่ไหน นะ สังเกตไหมเวลาที่เราไปคิด รู้สึกไหมใจมันจะเหมือนไหลไปนะความรู้สึกอยู่ที่กายที่ใจเนี่ยจะหายไป มีร่างกายร่างกายก็หายไปมีจิตใจจิตใจก็หายไปไม่รู้รู้แต่เรื่องที่คิดนะ งั้นเบื้องต้นนะวิธีง่ายๆพวกเราหาอารมณ์กรรมฐานมาสักอย่างหนึ่ง มาเป็นเครื่องสังเกตจิตใจนะ เช่นคนไหนถนัดรู้ลมหายใจนะก็ไปนั่งรู้ลมหายใจรู้เล่นๆไม่ใช่รู้เพื่อให้สงบ นะคนไหนชอบไหว้พระสวดมนต์ก็ไปไหว้พระสวดมนต์สวดเล่นๆนะไม่ใช่สวดให้สงบนะคนไหนชอบดูท้องพองยุบก็ดูไปคนไหนชอบเดินจงกรมก็เดินไปคนไหนชอบอิริยาบถสี่ก็ดูยืนเดินนั่งนอนคนไหนชอบขยับมือทำจังหวะก็ทำไป แต่ทำไปเพื่อจะรู้ทันใจตัวเอง ทำไปเพื่อจะรู้ทันใจตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นเราหายใจหายใจไปหายใจเล่นๆจิตเราวิ่งไปอยู่ที่ลมหายใจนะเราก็รู้ทันนะจิตเราวิ่งไปคิดเราก็รู้ทัน จิตเป็นสุขจิตเป็นทุกข์จิตดีจิตร้ายอะไรขึ้นมาคอยรู้ไปเรื่อยๆ หายใจไปแล้วคอยรู้ทันจิตใจไป หรือสวดมนต์ก็ได้นะอรหังสัมมาอะไรอย่างเงี้ยพอสวดมนต์ไปพอใจไหลไปคิดแวบหนีไปคิดเรื่องอื่นแล้ว รู้ทันว่าจิตไหลไปแล้วนะ สวดมนต์ไปแล้วจิตสงบรู้ว่าสงบสวดไปแล้วจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านสวดมนต์ไปแล้วก็คอยรู้ความเปลี่ยนแปลงของจิตไปเรื่อยๆนี่เป็นการฝึกให้มีสตินะ ดูท้องพองยุบก็ได้นะดูท้องพองยุบไปแล้วจิตไหลไปอยู่ที่ท้องก็รู้ทันจิตหนีไปคิดก็รู้ทันจิตไปทำอะไรก็รู้ทัน นี่เราเข้ามาถึงการฝึกหัดแล้วนะ งั้นเบื้องต้นทุกคนหาอารมณ์กรรมฐานมาสักอันหนึ่งก่อน อารมณ์อะไรก็ได้ที่เราถนัดที่ทำแล้วสบายใจนะ รู้อารมณ์อันนั้นไปเช่นรู้พุทโธก็ได้นะสัมมาอรหังก็ได้หายใจก็ได้รู้ท้องพองยุบก็ได้เดินจงกรมก็ได้ขยับมือทำจังหวะก็ได้อะไรก็ได้ แต่ไม่ได้ทำเพื่อให้จิตนิ่งเราทำกรรมฐานไปแล้วเราคอยเห็นความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวของจิตไปเรื่อยๆเช่นเราพุทโธพุทโธแล้วจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ว่าจิตหนีไปคิดแล้ว พุทโธพุทโธจิตสงบรู้ว่าสงบพุทโธพุทโธจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่าน หายใจไปหายใจเข้าหายใจออกไปจิตวิ่งไปอยู่ที่ลมหายใจเรารู้ทัน จิตหนีไปคิดเรื่องอื่นเรารู้ทันจิตเป็นสุขจิตเป็นทุกข์จิตมีปีติมีความสุขอะไรขึ้นมาเราคอยรู้ทัน ทำอะไรก็ได้นะเบื้องต้นทำกรรมฐานมาสักอันหนึ่งก่อนเป็นเครื่องสังเกต ปกติจิตเราจะร่อนเร่ตลอดเวลาวิ่งตลอด ดูยาก เราก็ทำกรรมฐานขึ้นมาเป็นตัวสังเกต สมมติว่านี่เป็นพุทโธนี่เป็นลมหายใจนะ เราพุทโธหรือหายใจอยู่แล้วจิตเราวิ่งมาที่นี่ วิ่งมาที่พุทโธวิ่งมาที่ลมหายใจวิ่งมาที่ท้องรู้ทันว่าจิตวิ่งมาจิตวิ่งไปที่อื่นรู้ทันเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดนะถ้าเราไม่มีเครื่องสังเกตเลยจิตมันส่ายไปตลอดดูยาก งั้นเบื้องต้น หาอารมณ์กรรมฐานมาสักอันหนึ่งนะอะไรก็ได้ทำอะไรไม่เป็นเลยสวดมนต์ไปเรื่อยๆก็ได้ หรือฟังซีดีหลวงพ่อก็ได้ฟังไปแล้วใจลอยไปรู้ฟังไปแล้วขำขึ้นมารู้ฟังไปแล้วงงขึ้นมารู้ หัดรู้ทันใจตัวเองบ่อยๆ การที่เราหัดรู้สภาวะบ่อยๆนี่แหละจะทำให้เกิดสติ เพราะสติไม่ได้เกิดจากการบังคับสติเป็นอนัตตาไม่มีใครสั่งสติให้เกิดได้สติมีเหตุสติถึงจะเกิด เหตุของสติคือการที่จิตจำสภาวะได้แม่น และจิตจำสภาวะได้แม่นเพราะจิตเห็นสภาวะบ่อยๆเราหัดดูสภาวะไปนะทำกรรมฐานมาอันหนึ่งแล้วคอยสังเกตความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของจิตใจเราไปเรื่อย เช่นพุทโธพุทโธจิตไหลไปคิดก็รู้เนี่ยหรือสวดมนต์อรหังสัมมาจิตไหลไปคิดเราก็รู้ซ้ำพุทโธภควาเอาหนีไปอีกแล้วเราก็คอยรู้ฝึกแบบนี้บ่อยๆต่อไปพอจิตเคลื่อนตัวไปนะจิตหลงไปคิดแวบเดียวสติจะเกิดเองเลย สติไม่ได้เกิดจากการสั่งให้เกิดสติเกิดขึ้นเพราะว่าจิตจำสภาวะได้แม่นนะในพระอภิธรรมถึงบอกว่าถิระสัญญา ถิระสัญญาคือการที่จิตจำสภาวะได้แม่นเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสติ งั้นเราหัดดูสภาวะไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งสติเกิด พอสติที่แท้จริงเกิดนะคอยสังเกตไปเพราะมันจะรู้สึกตัวขึ้นมา พอรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วคราวนี้ไม่มีแล้วว่ากรรมฐานของเราจะทำสายไหนสายกายสายจิตอะไรนี้ไม่มีอีกต่อไปแล้ว เบื้องต้นอาจจะดูมาจากกายบางคนดูจากเวทนาบางคนดูจากจิตนั่นแค่จุดตั้งต้นเท่านั้นเอง นะคือทำกรรมฐานมาอันหนึ่งเป็นเครื่องสังเกต พอรู้ทันจิตมากมากมากเข้าสติเกิดเองแล้วเนี่ยถัดจากนั้นไม่มีสายไหนสายไหนละมีแต่ว่าขณะนี้มีสติหรือขณะนี้ขาดสตินะขณะนี้มีสติบางทีสติระลึกรู้กายบางทีสติระลึกรู้เวทนาบางทีสติระลึกรู้จิตเลือกไม่ได้หรอกว่าจะรู้กายหรือรู้จิตถ้าใครยังเลือกว่าจะรู้กายอันเดียวหรือรู้จิตอันเดียวมันจะตกไปสู่สมถกรรมฐาน งั้นสติที่แท้จริงเกิดเมื่อไหร่นะเลือกไม่ได้แล้วบางทีก็รู้กายบางทีก็รู้เวทนาบางทีก็รู้จิต อย่างตอนหลวงพ่อมาเมื่อกี้นะมานั่งเขาให้นั่งรอเวลา ก็มีโยมคนหนึ่งเสื้อเขียวๆนี่แหละทีมมสธ.เขาไปส่งกันบ้าน ก็ส่งกันบ้านบอกว่า อาบน้ำอยู่หรือแปรงอะไรหวีผมอยู่อะไรเนี่ยรู้สึก ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราขึ้นมา แม้สติมันระลึกขึ้นมาเองนะโดยที่ไม่ได้เจตนา แล้วมันจะเห็นว่าไม่มีตัวเรา สติระลึกรู้กายเมื่อไหร่ก็เห็นกายไม่ใช่เราสติระลึกรู้เวทนาเห็นเวทนาไม่ใช่เราสติระลึกรู้จิตที่เป็นกุศลเป็นอกุศลนะก็จะเห็นว่าจิตก็ไม่ใช่เรานะนี่สติที่แท้จริงเกิดขึ้นมันจะเริ่มเห็นนะ มันจะเห็นว่าร่างกายมันหายใจออกไม่ใช่เราหายใจออกนะร่างกายหายใจเข้าไม่ใช่เราหายใจเข้า ร่างกายยืนร่างกายเดินร่างกายนั่งร่างกายนอนไม่ใช่ตัวเรายืนเดินนั่งนอน มันจะรู้สึกเลยร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเรานะนี่ถ้าสติที่แท้จริงเกิดแล้วนะ หรือความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นเราจะเห็นเลยความสุขความทุกข์มันแทรกเข้ามาในร่างกาย มันไม่ใช่ตัวเราสุขเราทุกข์อีกต่อไป กุศลอกุศลทั้งหลายเกิดขึ้นเช่นความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นเราเห็นเลย จิตมันโลภจิตมันโกรธจิตมันหลงไม่ใช่เราโลภเราโกรธเราหลงจะเห็นว่าสภาวะธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวเรา